ขอโทษที่หายไปนานกลับมากันอีกครั้งกับเรื่องแซ่บๆในประวัติศาสตร์ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสนมของฮ่องเต้เฉียนหลง เพราะฮ่องเต้เฉียนหลงเนี่ยถือว่าเป็นนักรักฝีมือจัดจ้านคนหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากจะมีฮองเฮาถึงสองพระองค์แล้ว ก็ยังมีสนมคนอื่นมากมาย แล้วก็ตอนนี้มีละครจีนอยู่สองเรื่องที่กำลังฉายกับเรื่องความรักของฮ่องเต้เฉียนหลงกับฝ่ายใน เรื่องแรกดูตามรูปเลยก็คือเรื่อง หรูยี่ Royal Love in the Palace แหม เรื่องนี้ฮ่องเต้เฉียนหลงหน้าตาหล่อเหลามาก การแต่งตัวและเครื่องประดับของเหล่าบรรดาสนมก็ถูกต้องตามประเพณียิ่งใหญ่อลังการตามภาพ เรื่องที่สองที่ก็รุนแรง popular มากไม่แพ้กัน ก็คือเรื่อง yanxi palace เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเฉียนหลงกับเหล่าบรรดาสนม แต่ว่าการตัดต่อและบรรดาภาพแล้วก็ประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะบิดเบือนจากความจริงบ้างเล็กน้อย แต่ว่าทั้งสองเรื่องนี้มีความสนุก มีการเชื่อเฉือน ดังนั้นผู้พูดเนี่ยขอให้แนะนำเหล่าบรรดาสาวกราชวงศ์จีนเนี่ยรีบไปดูกันนะจ๊ะ อ่ะแล้ววันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องสนมอะไรล่ะ วันนี้ก็ขอมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสนมก็คือฮองเฮาฟู่ฉา ซึ่งเป็นฮองเฮาคนแรกของเฉียนหลง ทุกคนอาจจะอยากทราบดีว่าฮองเฮาฟู่ฉาในเรื่องหรูยี่เนี่ยดูร้ายร้ายดูรุนแรงดูขี้อิจฉา แต่ตัวจริงของเธอในประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นอย่างในละครหรือเปล่า ตัวจริงเธอจะขี้อิจฉาร้ายเหวี่ยงวีนร่วมมือกับสนมคนอื่นเพื่อเล่นงานสนมที่ตัวเองไม่ชอบ หรือว่าตัวเองนั้นจะเป็นผ้าขาวเป็นผ้าพับไว้ดั่งแม่เจ้าแม่กวนอิม เรามาดูกันเลย ตามประวัติศาสตร์เนี่ยฮองเฮาฟู่ฉาหรือว่าเราจะพูดคำว่า Lady ฟู่ฉาก่อนก็แล้วกัน Lady ฟู่ฉามาจากตระกูลที่ใหญ่มากมีแบทเพราะว่าตระกูลฟู่ฉาถือเป็นตระกูลใหญ่มีขุนนางมากมาย ถือว่าเป็นขุนนางค้ำบัลลังก์เลยก็ว่าได้ ซึ่ง Lady ฟู่ฉาเนี่ยนอกจากมาจากตระกูลขุนนางใหญ่แล้ว ยังมีการศึกษาสูง มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย พูดจาไพเราะใจเย็นมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นตอนที่ก่อนที่ฮ่องเต้เฉียนหลงเนี่ยจะขึ้นครองราชย์ฮ่องเต้เฉียนหลงมีชื่อเดิมว่าองค์ชายหงลี่ ซึ่งแปลว่าองค์ชายสี่นั่นเอง ตอนนั้นพระเจ้าหยงเติ้ลก็คิดว่าองค์ชายหงลี่เนี่ยอยู่ในวัยที่เหมาะที่จะมีคู่ครองแล้ว ก็เลยเลือกเลดี้ฟู่ฉามาแต่งกับองค์ชายหงลี่ โดยโดยเลดี้ฟู่ฉาเนี่ยถือว่าเป็นภรรยาเอกหรือว่าตี้ฝูจิ้น แล้วในขณะเดียวกันฮ่องเต้หยงเจิ้นก็เล็งเห็นว่าหงลี่เนี่ยก็ควรจะมีภรรยารอง ก็เลยแต่งให้เลดี้อูลานาลา หรือในเรื่องก็คือหรูยี่ขึ้นมาเป็นภรรยารองนั่นเอง หรือจะเรียกว่าเสอฟูจิ้นในภาษาจีน ถ้าใครอยากจะรู้ว่าตี้ฝูจิ้นเสือฟูจิ้นแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูในวิดีโอก่อนได้ เพราะได้อธิบายอย่างละเอียดแล้ว ซึ่งถ้าเกิดทุกคนดูในรูปนี้จะเห็นว่า Lady ฟูฉากับ Lady อุลานาลา ในเรื่องสวยทั้งคู่ แต่ว่าในละครฉะกันฤทธิ์แรงเหลือเกินอุ้ยตบตีแย่งพระเจ้าเฉียนหลงกันสุดฤทธิ์ เอาล่ะ หลังจากที่พระเจ้าหยงเจิ้นเนี่ยได้จัดงานอภิเษกสมรสขึ้นมาระหว่างเลดี้ฟูฉากับหงลี่เนี่ยงานแต่งเนี่ยก็แต่งกันในปี หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด วันแต่งงานทั้งฮองทั้งเลดี้ฟูฉากับหงลี่ก็รักกันมากมาย และหลังจากแต่งงานแล้ว หงลี่ก็หลงไหลในเลดี้ฟูฉามาก ไม่ใช่เพราะความสวยอย่างเดียวหรอก เพียงแต่ว่าเลดี้ฟูฉาเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็น แล้วก็ควบคุมนางสนมของหงลี่ได้ดี โดยไม่มีเรื่องใหญ่ๆขึ้นมาทำให้หงลี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเกรงใจเลดี้ฟูฉามาก และยิ่งเกรงใจมากกว่าเดิมก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยหงลี่เนี่ยป่วยเป็นฝีค่ะฝีใหญ่มากเลยอู้เจ็บปวดรวดร้าว และสมัยสมัยก่อนก็มีความเชื่อว่าถ้าใครเป็นฝีเนี่ยมันจะเป็นโรคติดต่อ ดังนั้นทุกคนน่ะก็ต้องหนีออกไปไกลๆ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ติดต่อแล้วตายไม่รู้นะจ๊ะ แต่เลดี้ฟูฉาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นภรรยาเอกใช่ไหมฮะ ก็จะมาคิดถึงแต่ความปลอดภัยของตัวเองไม่ได้ ก็ปฏิบัติรับใช้พระสวามีของตัวเองอย่างถึงที่สุดจนฮ่องเต้เนี่ยไอ้จน หงลี่เนี่ยหายขึ้นมา แล้วเลดี้ฟูฉาก็ป่วยซะเอง เพราะการกระทำครั้งนั้นเนี่ยทำให้องค์ชายหงลี่เนี่ยถือว่าเลดี้ฟูฉาเป็นยอดเมียคนหนึ่งเลยเชียวล่ะ เพราะว่าในบรรดาสนมคนอื่นๆเนี่ยมีแต่หลบลี้หนีหน้า แต่ภรรยาเอกของตัวเองน่ะไม่ทิ้งไปไหนเลย ถือว่าเป็นภรรยาที่มีน้ำใจมาก เท่านั้นยังไม่พอ หลังจากที่เลดี้ฟูฉาได้แต่งงานเข้าไปเนี่ยเลดี้ฟูฉาก็ได้ให้กำเนิดโอรสองค์แรก หงลี่ดีใจมากเลย ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นองค์ชายใหญ่ แต่ก็ถือว่าเป็นองค์ชายที่เกิดจากภรรยาเอง ดังนั้นมีศักดิ์และสิทธิ์มากกว่าองค์ชายคนอื่นๆแน่นอน และยังไม่พอ ปีที่สองหลังจากแต่งงาน ฮองเฮาฟู่ฉาเนี่ยหรือเลดี้ฟู่ฉาก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาอีกค่ะ คราวนี้ให้กำเนิดบุตรหญิง สวยสดงดงาม เรามีรูปมาให้ดูกันซะด้วย รูปนี้เอามาจากเรื่อง หรูยี่ Royal Love in Palace จะเห็นว่าองค์หญิงดูแบบค่อนข้างมีร้ายๆนิดนึง ติดร้ายๆ แต่ว่าตอนนี้เลดี้ฟูฉาก็มีทั้งลูกชายและลูกหญิง แต่ก็น่าเสียดายค่ะ ลูกชายที่เกิดขึ้นมาเนี่ยกำลังจิ้มลิ้มหน้าตาสดใสยูเลกา ก็ดันมาเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้ฮองเฮาเนี่ยโอ้ยเสียอกเสียใจ เพราะว่าทั้งฮองเฮาเนี่ยกับทั้งเฉียนหลงเนี่ยก็ได้คิดไว้เลยว่าจะตั้งลูกชายคนนี้ขึ้นมาเป็นรัชทายาทหนึ่งก็คือว่าเป็นลูกชายคนที่สองก็จริงแต่ว่าเป็นลูกชายที่เกิดจากมเหสีเอก แล้วก็มีการ ร่ำเรียนศิลปะทุกแขนง แล้วองค์ชายก็เชี่ยวชาญกับทุกแขนง ดังนั้นเหมาะจะเป็นรัชทายาทซึ่งการตายของลูกชายคนนี้ทำให้ฮองเฮาฟู่ฉาเนี่ยเสียอกเสียใจมากมายเหลือที่จะนับคณาได้ ฮองเฮาฟู่ฉาเสียใจยังไงก็คือว่า คนที่สังเกต การเสียใจของฮองเฮาฟู่ฉาได้คนแรกก็คือไทเฮาเพราะไทเฮาสังเกตแล้วว่าเวลาฮองเฮาฟู่ฉาทำอะไรเนี่ยจะทำด้วยในสายตาที่มีความทุกข์อยู่ข้างในมีความระทมอยู่ข้างใน แต่ถ้าเกิดผู้คนดูในละครเนี่ยในเรื่องหรูยี่เนี่ยจะเห็นว่าฮองเฮาเนี่ยต่อให้เสียลูกแล้วก็ยังไปร่วมมือกับสมคนอื่นรังแกหรูยี่สุดฤทธิ์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฮองเฮาเป็นคนที่มีจิตใจดีมากไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคนอื่นเลยแล้ว ถ้าจะคิดว่าอ่ะแล้วคุณผู้พูดรู้ได้ยังไงคะว่าฮองเฮาเป็นคนดีเพราะคุณผู้พูดก็ไม่ได้เกิดในสมัยนั้นใช่ไหมคะจะมโนคิดเองเหรอไม่ใช่เลย พระเจ้าเฉียนหลงเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดมากและพระเจ้าเฉียนหลงก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบลงโทษสนมมากที่สุดเดี๋ยววันนี้ก็ลงโทษคนนั้นวันนั้นก็ลงโทษคนนี้ดังนั้นพระเจ้าเฉียนหลงเนี่ยจะไม่ทนเลยถ้าเกิดว่าบรรดาเมียเมียเนี่ยมาก่อเรื่องอะไรเพราะพระเจ้าเฉียนหลงเป็นคนฉลาดและมีหูตามากมาย ดังนั้นถ้าเกิดฮองเฮาตัวเองทำผิดพลาดพร้อมลงโทษค่ะเพราะมีตัวอย่างมาแล้วเพราะฮองเฮาองค์ที่สองก็คือฮองเฮาอู้หลานาลาหรือหลูยี่เนี่ยที่ทำเรื่องไม่ถูกพระใจพระเจ้าเฉียนหลงเนี่ยก็โดนลงโทษอย่างหนักถึงกับกักบริเวณและลดเกียรติยศต่างๆนานาซึ่งเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฮองเฮาอู้หลานาลาหรือหรูยี่ในเทปต่อถัดไปนะคะอ่าแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องฮองเฮาฟูฉาก่อน หลังจากที่หงลี่เนี่ยขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฉียนหลงพระเจ้าเฉียนหลงก็แต่งตั้งเลดี้ฟูฉาเนี่ยขึ้นเป็นฮองเฮา หลังจากที่เลดี้ฟูฉาขึ้นเป็นฮองเฮาแล้วเนี่ยระยะแรกๆเนี่ยก็มีแต่ความสงบเงียบไม่มีความ เกลียดชังไม่มีความอะไรเลย แล้วไม่ว่าเฉียนหลงจะพูดอะไรเนี่ยฮองเฮาฟูฉาจะปฏิบัติตามตลอดเช่นมีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเฉียนหลงก็พูดขึ้นมาว่า ฮ่องเต้ในรัชกาลก่อนเนี่ยอยู่อย่างสมถะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่อยู่เฟอร์นิเจอร์ก็จะใช้ในสิ่งที่ไม่ extravagance คือดิ้นทองได้ผ้าไหมทองไม่ใช้จะใช้เป็นดิ้นธรรมดาเฟอร์นิเจอร์ต้องขลิบทองไม่ต้องขลิบเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ปกติเวลาจะประพาสหรือจะกินอะไรไม่ต้องให้มัน high society เอาธรรมดาธรรมดาพอ พอฮองเฮาฟูฉาได้ยินปุ๊บ ก็ดำเนินตามรอยที่สามีพูดทันทีค่ะฮองเฮาฟูฉาก็เริ่มมาประกาศใน บรรดาฝ่ายในว่า ตอนนี้ฮ่องเต้เพิ่งจะขึ้นจากครองราชย์แต่อยู่ดีๆอ่ะ ก็เริ่มเห็นการฟุ่มเฟือยขึ้นในฝ่ายใน เริ่มมีการใช้มรกต เริ่มมีการใช้หยก เริ่มมีการใช้นู่นนี่นั่น ซึ่งการใช้ของมีค่าเหล่านี้มันเป็นการเปลืองท้องพระคลัง อ่าเราก็มีรูปเหล่าสนมมาให้ดูด้วยว่าใช้กันสิ้นเปลืองขนาดไหน จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ใช้กันปฏิบัติกันวุ่นวายเลยค่ะตกแต่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะที่ฮองเฮาเนี่ยแต่งตัวซับซอฟแล้วก็มีรูปฮองเฮามาให้ดูด้วยว่าเนี่ยฮองเฮาแต่งตัวแค่นี้แต่สนมแต่งกันขนาดไหน ก็เพราะว่าฮองเฮาเนี่ยเขาอยากจะทำตัวเป็นแบบอย่าง ให้รู้ว่าเรานั้นไม่ควรที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซึ่งครั้งนี้ฮ่องเต้เฉียนหลงก็ถือว่าซาบซึ้งกับฮองเฮามาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามฮองเฮาก็ปฏิบัติตามนโยบาย ระหว่างนั้นหลังจากที่เฉียนหลงขึ้นครองราชย์ฮองเฮาก็มีข่าวดีค่ะ เพราะตอนนี้คือองค์ชายองค์โตเนี่ยก็สวรรคตไปแล้ว มีแต่ลูกสาว ซึ่งเป็นถือว่าเป็นลูกสาวที่เกิดจากภรรยาเอก ฮองเฮาก็ตั้งท้องขึ้นมาอีกโอ้ยฮองเฮาก็ ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยค่ะ เพราะตอนนั้นน่ะเหล่าบรรดาสนมเอ่ยใครเอ่ยก็ท้องทั้งลูกสาวลูกชายมาเต็มที่ ถึงแม้ตัวเองจะเป็นภรรยาเอกฐานะก็ไม่มั่นคงใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้ท้องขึ้นมาแล้ว ฮองเฮาก็ดูแลท้องครั้งนี้อย่างดีเลย แต่ว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่าฮองเฮาท้องตอนอายุเยอะแล้ว คือ สามสิบ อัพอัพ ไม่ใช่ตอนท้องตอนสาวๆ ประมาณ สามสิบห้า ก็ครรภ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแหมขนาดเราในยุคปัจจุบันใช่ไหมฮะ ผู้หญิงท้องตอนอายุ สามสิบห้า สี่สิบ เนี่ย ก็ยังต้องไปหาหมอทำ ไอ เอฟ กันให้วุ่นวาย แต่เนี่ยในสมัยก่อนก็ไม่มีวิวัฒนาการทางการแพทย์ ดังนั้นฮองเฮาลูกที่ออกมาเนี่ย ถึงจะออกมาเป็นผู้ชายก็ตาม แต่ก็ตายภายในสองปีเท่านั้นเอง หลังจากที่ลูกชายคนนี้ตายไปเนี่ย ฮองเฮาถือว่าล้มทั้งยืนเลย คือสิ่งทุกอย่างที่ picture มาเนี่ย เหมือนกับว่าทลายหายไปในแพรแพรแป๊บป่า เพราะว่า ลูกชายคนแรกออกมาก็ตาย คนที่สองออกมาก็เป็นผู้หญิง คนที่สามออกมาไม่ถึงสองขวบก็ตายอีก ฮองเฮาสิ้นไร้หมดเนื้อประดาตัว ไม่รู้จะทำยังไง ต่อให้ไทเฮามาปลอบโยนยังไงก็ตาม หรือฮ่องเต้เฉียนหลงเนี่ยมาปลอบโยนปลอบโยนยังไงก็ตาม ฮองเฮาเนี่ยก็ไม่มีความสุขขึ้นมาเลย วันๆก็อยู่เหมือนกับเป็นเหมือนแบบโครงกระดูกอะแล้วกินอะไรก็น้อยลงแล้วก็ผายผอมมีแต่ความเศร้า พระเจ้าเฉียนหลงก็ไม่รู้ทำยังไงเนาะที่จะทำให้ภรรยาของตัวเองเนี่ย cheer up cheerful ขึ้นมา ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันฮองเฮาเราไปเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า เดี๋ยวเราไปประพาสต้นกันดีกว่า ออกจากวังบ้างไปพบปะสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ซึ่งฮองเฮาพอได้ยินปุ๊บก็รู้สึกดีขึ้นมา เพราะว่าเวลามองไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คราบไม่ใช่ไม่ใช่คราบลูกชายสิ ก็มีแต่กลิ่นไอของลูกชายที่ตายไปทั้งคู่ ดังนั้นเวลาจะอยู่ในวังก็เลยมีแต่ความทุกข์ พอพระเจ้าเฉียนหลงแนะนำว่าไปประพาสข้างนอกดีไหมฮองเฮาก็ ไปเลยค่ะ พร้อมที่จะไปอย่างเต็มที่เลย อ่ะระหว่างที่ไทเฮากับเฉียนหลงไปประพาสเนี่ยก็ประพาสทางน้ำนะฮะก็ประพาสทางน้ำไป ก็ระหว่างประพาสทางน้ำเนี่ยก็เกิด เหตุการณ์ขึ้นมา เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำมากอ้าวเหตุการณ์อะไรก็คือว่า ตอนที่กำลังระหว่างประพาสเนี่ยก็มีการประพาสไปถึงคลองแล้วก็บึงที่มีปลาอยู่มากมายนะฮะ ก็มีการให้อาหารปลากันโยนอาหารปลาปุ๊บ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 อ่าปลาก็มากินใหญ่เลย ฮองเฮาฟู่ฉาเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเป็นกลอนนะฮะพูดขึ้นมาว่า คิดว่าคนทั้งแผ่นดินเนี่ย จะคิดไหมว่าฉันเนี่ยมีความสุขที่เป็นฮองเฮา แต่ถ้าเกิดมาถามฉันตอนนี้ ฉันก็มีความสุขจริงๆ ที่ได้เป็นฮองเฮา แต่การพูดขึ้นมาครั้งนั้นเนี่ยฮองเฮาพูดเนี่ยไม่ได้เพื่อเพราะตัวเองลึกๆมีความสุขอะไรหรอก ต้องการจะให้เฉียนหลงกับไทเฮารู้ว่า เฮ้ยพามาประพาสครั้งนี้เสียงงบประมาณมากมายเนี่ยฮองเฮามีความสุขนะ แต่จริงๆลึกๆก็เศร้า และระหว่างที่กำลังให้อาหารปลาเนี่ยฮองเฮาก็พูดกลอนโบราณขึ้นมาว่า ปลาพวกนี้ช่างมีความสุขจังเลยนะ แค่ได้อาหารก็มีความสุขแล้ว เฉียนหลงก็ถามว่าปลามีความสุขจริงๆหรอ ฮองเฮาก็บอกว่านั่นสิ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ปลา แต่ว่า มันก็คงจะมีความสุขละมั้ง เฉียนหลงก็คิดแล้วว่าโอเคฮองเฮาเนี่ย ไม่ได้รักปลาอะไรนักหนาหรอก แต่ว่าฮองเฮาก็พยายามที่จะมีความสุข แล้วก็พูดเกี่ยวกับปลากรของปลาขึ้นมา แต่ว่าในระหว่างประพาสเนี่ยฮองเฮาก็เกิดป่วยเป็นไข้อีกค่ะ ยังประพาสไม่ถึงครึ่งทางเลยก็ป่วยเป็นไข้ เฉียนหลงก็เป็นห่วงฮองเฮามากเลยสั่งหยุดการประพาสทั้งปวง ไม่ให้เดินทางอีก ให้หยุด สามสี่ วันเลย แต่ว่าฮองเฮาเนี่ยหลังจากหยุด สามสี่ วันแล้วอาการก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่ก็เกรงใจไง เพราะว่าทั้งขบวนทั้งไทเฮาทั้งเฉียนหลงและเหล่าบรรดาสนมต่างๆเนี่ยต้องมาหยุดรอตัวเอง ฮองเฮาก็บอกว่าเดินทางต่อเถอะค่ะดิฉันยังไหว แต่ว่าคนมันฝืนพูดอะนะ พอเดินทางไปก็ไม่ไหว ฮองเฮาก็เสียชีวิตระหว่างทางเลยค่ะ ซึ่งเฉียนหลงเสียใจมากกับการตายของฮองเฮาครั้งนี้ เพราะว่าฮองเฮาถือเป็นภรรยาคู่รัก แล้วก็เป็นเหมือนคู่คู่ทุกข์คู่ยากอยู่กันมาแต่ก่อน ดังนั้นเฉียนหลงเนี่ยได้นั่งอยู่ประทับกับขบวนของของพระศพฮองเฮาเนี่ยจนถึงปักกิ่งเลยทีเดียว แล้วก็มีความโศกเศร้าเสียใจมาก แล้วหลังจากที่ถึงปักกิ่งแล้วทำเกี่ยวกับพิธีศพแล้ว เฉียนหลงก็เป็นคนงุนเขาเรียกว่าอะไรฉุนเฉียวง่าย คือถ้าเกิดว่าลูกของตัวเองเนี่ยไม่ในระหว่างศพเนี่ยไม่โชว์ว่ากำลังร้องไห้อยู่ เฉียนหลงสั่งลงโทษเลยค่ะ หรือว่าในเหล่าบรรดาขุนนางเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครดูร้องแล้วมันดู acting ลงโทษให้ไป ชายแดนเลย คือเครียดแล้วใช้ใช้ไปชายแดนเลย คือประมาณว่ารักฮองเฮาฟู่ฉามาก เอาล่ะ หลังจากที่ผู้พูดได้พูดไปเนี่ย นี่คือเป็นสิ่งที่ที่สร้างไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ว่าในบรรดาละครสองเรื่องนี้เขาก็มาตีความในแบบของตัวเอง ถ้าเกิดผู้พูดเนี่ยจะให้เลือกว่าละครเรื่องไหนที่ฮองเฮาฟู่ฉาเนี่ยดูแล้วเหมาะสมที่สุด จะใช้คำว่าเรื่อง yanxi palace เพราะในเรื่อง yanxi palace เนี่ยฮองเฮาฟู่ฉาเป็นคนที่พูดน้อย มีความงดงาม มีความเรียบร้อย แล้วก็เป็นกลางในเหล่าบรรดาสนม ซึ่งถือว่าตรงกับบทประพันธ์มากที่สุด แต่ในเรื่อง yanxi palace เนี่ยจะมโนเองว่าฮองเฮาเนี่ยเสียใจเนี่ยไม่ใช่เพราะลูกตายไปหรอกค่ะ ที่เสียใจก็เพราะว่าเออนางกำนัลสนิทของตัวเองอ่ะดันไปจิ้มก้องกับเฉียนหลง แล้วก็บอกว่าตัวเองท้อง ทั้งที่นางกำนัลคนนั้นก็ยังมีสามีอยู่ ฮองเฮาเสียใจมากก็เลยตรอมใจตาย ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ ฮองเฮานั้นตรอมใจตาย ไม่ได้ไม่ได้ตรอมใจตาย แต่ว่าเป็นไข้ในระหว่างประพาสต้นนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยในเรื่อง yanxi palace เนี่ยเขาก็เขาก็เปลี่ยนจากประวัติศาสตร์ แต่ในเรื่องหรูยี่เนี่ยค่อนข้างตรงกับประวัติศาสตร์ เพราะว่าฮองเฮาเนี่ยตายในระหว่างที่กำลังประพาสต้น แต่ในเรื่องหรูยี่เนี่ยฮองเฮาตายเพราะว่าจมน้ำค่ะ แล้วพอจมน้ำปุ๊บแล้วขึ้นมาก็เป็นไข้แล้วก็ตายไป ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยตรงกับประวัติศาสตร์เท่าไหร่ แล้วในเรื่องหรูยี่ก็จะให้ character ฮองเฮาว่าเป็นดูตัวดุร้ายขี้อิจฉา คอยจิกหรูยี่ต่างๆนานา ซึ่งความจริงแล้วฮองเฮานั้นเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องฮองเฮาคนที่สองของเฉียนหลง เพราะแซ่บมากก็คือฮองเฮาอู้หลานาลา ที่กว่าจะขึ้นเป็นฮองเฮาก็หืดขึ้น แต่ยิ่งตอนที่ตกเนี่ยอุ้ยตกยิ่งกว่าพลุที่สนามหลวงอีกนะ เรามาดูกัน วันนี้ก็บ๊ายบาย เชิญคอมเมนต์ได้ จบๆ รักนะจุ๊บๆ